อยากเล่นนั่งลงกันแล้วนั่งลงก่อนนั่ง อยากเล่นเปล่า นั่งลงเกาลัด แล้วนั่งลง นั่งลง แม่ คนสวย เอาละไปหรือยัง เอาแล้วเข้าบ้านไปแล้วฮัลโหลแม่ได้เปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยกัดเขาทำไมนะฮัลโหลน่ะ กัดหูเดี๋ยวจะได้ แสบใช่เรื่องเราอ่ะ แย่งเขาไม่ได้ก็เล่นของเขาดีกว่า โอ้โหโอ้โห